เพิ่งรู้เหมือนกันครับว่าiPhone เราก็เปลี่ยนข้อความเป็นเสียงก็คือได้เป็นไฟล์เสียงมาเลยนะครับผมโดยคุณจะใช้เสียงกัญญานาริสา Siri 1 Siri 2อยู่ที่ว่าเราจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ทำได้ด้วยนะผ่านอะไรครับผ่านแอปพลิเคชันคำสั่งลัดแล้วก็สามารถนำมาใช้งานร่วมกับ Siri บน iPhone กันด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตทำเป็นสื่อเสียงนะครับสื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาที่ใช้งาน VoiceOver บน iPhone มาทำไฟล์เสียงจากข้อความที่เรามีอยู่หรือจะพูดลงไปก็ได้นะครับแล้วก็ให้เป็นเสียงที่อ่านโดยกัญญานาริสา Siri 1 Siri 2ได้ตามความต้องการหรือถ้าคุณเป็นภาษาอังกฤษก็ไปเลือกภาษาอังกฤษที่คุณมีอยู่เนาะอ๋อโอเคผมก็ปลดล็อก iPhone กันก่อนนะครับก็บริการหมอคอม1414พัดภูมิใจเสนอเปลี่ยนข้อความเป็นเสียงโดย iPhone ทำได้เป็นไฟล์เสียงเลยนะ
14:05
โอเคครับ ปึ๊บมาถึงปั๊บ
ไลน์รายการใหม่147รายการ
โอเคครับ
แต่ 2ครั้งเพื่อเปิด
ปลดล็อก iPhone มาให้เรียบร้อยแล้วก็หาแอปพลิเคชันคำสั่งลัดใครยังไม่มีก็ไปโหลดมาเลยนะครับผมสาธุสาธิตบน iOS 18.1 อยู่นะครับตอนนี้อ่ะแล้วผมก็เรียก Siri เลย หวัดดี Siri เปิดคำสั่งลัด ยอมไหม
คำสั่งลัดรายการแท็บการทำงานอัตโนมัติแท็บ2จาก3
มาแล้ว ก็ คุณจะใช้กดปุ่มด้านข้างกดปุ่ม Home เรียก Siri ก็ได้แล้วก็บอกว่าเปิดคำสั่งลัดนะครับก็เป็นแอปพลิเคชันเบื้องต้นเราจะต้องไปดึงเอาคำสั่งลัดตัวนี้มาจากแท็บ Gallery ก่อนครับโดยที่ไปที่ด้านล่างขวามือสุดผมลูบด้านบนหน้าจอข้างล่างขวามือสุด
รายการแท็บแกลเลอรี่แท็บ3จาก 3
จะมีด้วยกัน3แท็บนะครับเรียงกันอยู่ด้านล่างเลยเรามาขวามือสุดก็คือแท็บ Gallery แท็บแรกอะไรนะ
โอรายการแท็บเลือกอยู่คำสั่งลัดแท็บ1จาก 3การทำงานอัตโนมัติแท็บ2จาก3
คำสั่งลัด การทำงานอัตโนมัติเป็นแท็บที่2ตรงกลางและแท็บที่เราจะหาคือขวามือล่างสุดก็คือตัวนี้
แกลเลอรี่แท็บ3จาก3
Gallery ครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป แล้วก็ไปที่ด้านบนสุดคราวนี้ก็
แกลเลอรี่หัวข้อ
ปัดขวามาเรื่อยๆเลยครับหาคำสั่งลัดที่ชื่อว่า เปลี่ยนข้อความเป็นเสียงครับปัดขวามา
ค้นหาต้นตามคำบอกคำสั่งลัดสำหรับคำสั่งลัดเริ่มเหมาะกับ
เนี่ย
Siri คำสั่งลัด widget คำสั่งลัดบนแผ่นแชทคำสั่งลัดสำหรับแอปคำสั่งลัดสำหรับการแชท Get Start Done Get Start Done Get Start Done เปลี่ยนข้อความเป็นเสียงปุ่ม
ลองหาให้เจอกันนะครับเนี่ยครับเปลี่ยนข้อความเป็นเสียงหาให้เจอใครไม่เจออาจจะใช้ค้นหาด้านบนนะครับแล้วก็ลองพูดว่าเปลี่ยนข้อความเป็นเสียงก็จะเจอตัวนี้ละครับ
ไม่มีการทำงาน เปลี่ยนข้อความเป็นเสียงปุ่ม
มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะเอาเป็นว่าผมรู้
ไม่มีการทำงาน
ก็มาบอกต่อกับเพื่อนๆแต่ถ้าใครรู้ก่อนไม่ต้องขิงผมนะครับเพราะบางทีผมเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ได้ทันทุกคนเนาะแต่ว่าถ้าผมรู้เมื่อไหร่ คนที่ยังไม่รู้ก็จะได้เรียนรู้ไปตามผมนะครับ ขู่ไว้ก่อนเพราะว่าหลายคนชอบมาขิงเขียนด้านล่างอ๋อมันมีนานแล้วครับแต่ถ้ามีนานแล้วช่วยบอกผมหน่อย ช่วยบอกผมหน่อยเพราะว่ายังมีเพื่อนๆและตัวผมที่ยังไม่รู้เมื่อผมรู้ผมรีบเอามาบอกเลยนะ โอเคเจอตัวนี้
เปลี่ยนข้อความเป็นเสียงปุ่ม
เปลี่ยนข้อความเป็นเสียงปุ๊บ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปปุ๊บ
ไม่มีการทำงาน ยกเลิกปุ่ม
แล้วเราปัดขวามา
แชร์ปุ่ม
ขวามา
เปลี่ยนข้อความเป็นเสียง
ขวามา
สร้างไฟล์เสียงโดยใช้ข้อความเป็นเสียงพูดฟังโน้ตจากเปลี่ยนข้อความเป็นเสียงปุ่มเกี่ยวกับคำสั่งลัดนี้หัวข้อ
นี่ นี่คือรายละเอียดนะ
พูดว่าหวัดดี Siri เปลี่ยนข้อความเป็นเสียงเพื่อการทำงาน
แล้วก็สามารถใช้งานร่วมกับ Siri เมื่อเราเพิ่มแล้วก็คือบอกกับ Siri ว่าเปลี่ยนข้อความเป็นเสียงครับปัดขวามา
แสดงในการทำงานด่วนบน Mac
ปัดขวามา
แสดงบน Apple Watch
ปัดขวามา
เพิ่มคำสั่งลัดปุ่ม
อ๋อมันแสดงบน Apple Watch ได้ด้วยเหรอ
แสดงบน Apple Watch
เนี่ยครับ
เพิ่มคำสั่งลัดปุ่มแสดงบน
เดี๋ยวเรากดที่
Apple Watch แสดงบน Apple Watch
เนี่ยแสดงบน Apple Watch ได้ด้วย
เพิ่มคำสั่งลัดปุ่ม
เราปัดมาที่คำว่าเพิ่มคำสั่งลัดครับให้1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป ปึ๊บเรียบร้อยครับ
แต่คำสั่งลัดที่เพิ่มเปลี่ยนข้อความเป็นเสียง
เราได้เพิ่มคำสั่งลัดตัวนี้ใช้ในแอปคำสั่งลัดและใช้งานร่วมกับ Siri ได้แล้วเยี่ยมเลยครับวิธีการใช้งานมี2แบบนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต พาไปตรงไหนก่อนดี
รายการแท็บคำสั่งลัดแท็บ1จาก3
เรามาที่แท็บแรกครับซ้ายมือล่างสุดที่แท็บคำสั่งลัดนะครับผม1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver ที่แท็บคำสั่งลัดด้านล่างซ้ายมือสุดเคาะปึ๊ก แล้วไปที่ด้านบนครับ4นิ้วแตะครึ่งด้านบนหรือว่ารูปนิ้วด้านบนปุ๊บ
คำสั่งลัดปุ่มย้อนกลับ
คำสั่งลัดปุ่มย้อนกลับปัดขวามา
เลือกปุ่ม
ขวามา
สร้างคำสั่งลัดปุ่ม
ขวามา
คำสั่งลัดทั้งหมดหัวข้อค้นหาช่องค้นหาป้อนตามคำบอกปุ่มเปลี่ยนข้อความเป็นเสียง2การทำงานปุ่ม
ขวามา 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 นี่ครับเปลี่ยนข้อความเป็นเสียงจะถูกเพิ่มไว้ในคำสั่งลัดของ
ไม่มีการทำงาน
อุปกรณ์ iPhone เราแล้วครับผม เขาบอกแต่ตอนนี้เราจะลองใช้แบบมาตรฐานยังไม่ได้ปรับแต่งก่อนนะ วิธีการมี2แบบคือเคาะตรงนี้ปุ๊บเขาจะขึ้นช่องข้อความให้เราวางแต่ว่าเราจะลองไปใช้ Siri ก่อนอันนี้เราโฮมออกมาก่อนนะครับ
โฮมข้อความ
โฮมออกมาก่อน
แต่2
เราก็ใช้ Siri ครับ จะกดปุ่มด้านข้างหรือบอกหวัดดีSiri ก็ได้นะเดี๋ยวผมกดปุ่มด้านข้างก็กดปุ่มด้านข้างพอสั่นปุ๊บให้หรือกดปุ่มโฮมสั่นปุ๊บให้พูดว่า เปลี่ยนข้อความเป็นเสียงเดี๋ยวผมลองสาธิตพอแล้วสาธิตให้ฟังรอบนึงเนาะพอพูดคำว่า พอเรียก Siri แล้วบอกเปลี่ยนข้อความเป็นเสียงเขาจะมีการโต้ตอบกลับมาว่าคุณจะให้ใส่ข้อความว่าอะไรตรงนี้ถ้าใช้ Siri เราพูดลงไปได้เลยนะครับพูดลงไปได้เลยเสร็จแล้วเขาจะทำไฟล์ออกมาให้เลยเป็นไฟล์เสียงครับอ่ะโอเคผมลองเลยนะครับ1 2 3กดปุ่มด้านข้างค้างไว้ปุ๊บ เปลี่ยนข้อความเป็นเสียง
ข้อความอะไร
ตอนนี้ อยากให้รู้ไว้ ว่าฉันคิดถึงมากมายแต่ตอนนี้ยังรู้สึกไม่สบายกระเป๋าตังค์แต่ก็ยังจะพยายามทำให้เธอมีความสุขให้ได้และวันนั้นคงจะมาถึงและทำให้เราได้ครองคู่กัน ที่รักจ้า อ้าว
ฟังปุ่ม
<laughs> คือบางที
แต่สองครั้งรู้ไว้ว่าฉันคิดถึงมากมายแต่ตอนนี้ยังรู้สึกไม่สบายกระเป๋าตังค์แต่ก็ยังจะพยายามทำให้สระเอเยนูการทำงานปุ่ม
นี่ครับเขาก็จะสร้างเป็นไฟล์เสียงให้เราเลยโดยการใช้เสียงเบื้องต้นคือกันยานะครับเดี๋ยวผมปัดขวาเมื่อกี้จริงๆเสียงของ Siri มันเบาไปหน่อยนึงเดี๋ยวผมเพิ่มให้ฟังอีกรอบนึงปัดขวามา
เสร็จสิ้นปุ่ม
ขวามา
เล่นปุ่ม
เนี่ยเราเล่นได้เลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาต3นิ้วแตะ2ครั้งให้เสียงพูดปิดนะครับ
เสียงพูดปิด
แล้วผม1นิ้วแตะ2ครั้งให้เล่นนี่เป็นไฟล์เสียงแล้วนะแต่เป็นเสียงกันยาก่อน1นิ้วแตะ2ครั้ง
รู้ไว้ว่าฉันคิดถึงมากมายแต่ตอนนี้ยังรู้สึกไม่สบายกระเป๋าตังค์แต่ก็ยังจะพยายามทำให้เธอมีความสุข
นะประมาณนี้แล้วกันผม3นิ้วแตะ2ครั้งให้
เสียงพูดเปิดอยู่
เสียงพูดคืนมาแล้วเราสามารถปัดขวาจากปุ่มเล่น
เสร็จรู้ไว้ว่าฉันคิดถึงมากเสร็จสิ้นเล่นปุ่ม
ขวามาอีก
ไทม์ไลน์สื่อ8วินาทีสามารถแถบเครื่องมือแชร์ปุ่ม
ขวามาอีก แชร์ครับ เราสามารถกดแชร์ไปส่งให้เพื่อนทางที่ LINE ส่งให้เพื่อนใน Messenger ส่งให้เก็บบันทึกส่งข้อความส่ง AirDrop ส่งไปที่ Dropbox ส่งไปที่ Google Drive ได้เป็นไฟล์ชื่อเนี้ยชื่อประโยคที่เราแรก ที่เราพูดแต่เป็นไฟล์นามสกุล .caf โอ้โห .caf ตอนแรกผมก็งงคืออะไรอ่ะ คือเป็นไฟล์นามสกุล อะไรอ่ะ นามสกุลใหม่ที่ทาง Apple พัฒนาขึ้นมาเขามีชื่อเรียกอะไร C แล้วก็ A คือ Audio F คือ Format นะ คือเป็นไฟล์ที่ Apple พัฒนาขึ้นมา แต่ไม่ต้องห่วงครับ คุณเปิดด้วยตัวโปรแกรมบางตัวได้และถ้าเปิดไม่ได้คือไปเปิดใน LINE เปิดได้ผมลองแล้วไปเปิดใน LINE เปิดได้ ส่งใน LINE เปิดได้นะครับและ ถ้าส่งไปที่ Dropbox ไปส่งไปที่ Drive คุณสามารถ ใช้บนคอมเนี่ยใช้ Format Factory แปลงเป็น MP3 ได้นะครับก็คือสามารถแปลงไฟล์ .caf เนี่ยเอาไปใช้งานได้ แต่เป็นเสียงกันยาไม่ชอบเอาอยากได้เสียง Siri 1 Siri 2เดี๋ยวขออนุญาตคราวนี้เราไม่
เล่นปุ่มเปิดใน I love เปิดใน I love speech ปุ่ม
เปิดอันนี้เขาก็จะมีตัว
ข้อความ
แต่แนะนำว่าเปิดให้อะไรด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาตเรียก
แต่สองครั้ง
Siri ใหม่ ขอบคุณครับ
ด้วยความยินดี
โอเคตรงนี้ แต่
ข้อความแต่สองครั้งเพื่อเปิด
เมื่อกี้เราสังเกตไหมเรามันก็คือเสียงกันยาปกติแต่เราอยากใช้เสียงอื่นแล้วเพิ่มลดความเร็วเพิ่มความดังได้ไหมเรากลับไปที่คำสั่งลัดกันเดี๋ยวขอเท่าแถบสลับแอป
แถบสลับแอปคำสั่งลัดทำงานอยู่
คำสั่งลัดเปิดอยู่
คำสั่งลัดทำงานอยู่คำสั่งลัดคำสั่งลัดทำ
คุณมาอยู่ที่คำสั่งลัดนะครับแล้วก็มาที่แท็
รายการแท็บเลือกอยู่คำสั่งลัดแท็บ1 จาก 3
บคำสั่งลัดนะครับแล้ว ไปด้านบนไปด้านบน
คำสั่งลัดปุ่มย้อน
ปัดมาหาคำสั่งลัดที่อยู่ในเครื่องเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปแก้ไขกันครับ1นิ้วปัดขวามา
เลือกปุ่ม
ขวามา
สร้างคำสั่งลัดปุ่ม
ขวามา
คำสั่งลัดทั้งหมดหัวข้อ
ขวามา
ค้นหาช่องต้นตามคำบอกปุ่มเปลี่ยนข้อความเป็นเสียง2การทำงานปุ่ม
เนี่ยครับเปลี่ยนข้อความเป็นเสียง
ไม่มีการทำงาน
ถ้าเรา1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปเลยจะเป็นยังไงครับเปลี่ยนข้อความเป็นเสียงที่เป็นคำสั่งลัดที่เราเพิ่งเพิ่มมาเนี่ย1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
เปลี่ยนข้อกำลังสั่งทำงานคำสั่งลัด
เขาจะ
ข้อความอะไร
สั่งข้อความคำสั่งลัดขึ้นมาทันทีแล้วจะให้เราสามารถวางข้อความนั้นได้เนี่ย
ช่องป้อนข้อความอะไร ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข ข้อความตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
และ
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเองจากนั้นแตะสองข้อความช่องป้อนข้อความอะไร
เนี่ยตรงเนี้ย ข้อความอะไรปัดขวามา
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข ข้อความตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
เปิดคีย์บอร์ดมาแล้วด้วย
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อสั่งทำ
คุณสามารถไปก๊อปข้อความ จากใน LINE จากใน Messenger จากในเว็บไซต์มา โดยไม่ต้องพูดแบบเมื่อกี้แล้วก็หมุนโรเตอร์
คำที่สะกดผิด แก้ไข
ผมแก้ไขแล้วผมวางเลยเพราะผมไปก๊อปมาแล้ว
วาง
วางปุ๊บ
ได้ใช้แล้ว ดอกจัน1185 เครื่องหมายตัวเลข แจ้งอุ่นใจตัดสายโจร คนตาบอดจะใช้บริการตามนี้ ก็มีกับเขาที่จะได้ลอง
ประมาณนี้แล้วกันก็คือเป็นข้อความยาวแค่ไหนประมาณหนึ่งผมไม่ได้ไปตรวจสอบว่า ฟีเจอร์นี้รองรับกี่ตัวอักษรต้องขออภัย ขออภัยด้วยครับผม หลังจากนั้นก็ปัดขวามา
ยกเลิกปุ่ม เสร็จสิ้นปุ่ม
กดที่ปุ่มเสร็จสิ้นครับ1นิ้วแตะ2ครั้งปึ๊ก
เสร็จสิ้นคำสั่งลัดได้ใช้แล้ว ดอกจัน1185 เครื่องหมายตัวเลข
แล้วคราวนี้ครับเราปัดขวามา
เสร็จสิ้นปุ่ม เล่นปุ่ม
เล่นเหมือนเดิมเลยครับตรงเนี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาต
เสียงพูดปิด
เสียงพูดปิดแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเล่นปึ๊บ
ได้ใช้แล้วดอกจัน1185ทับแจ้งอุ่นใจตัดสายโจร คนตาบอดจะใช้บริการตามนี้ ก็มีกับเขาที่จะได้ลองใช้งานบริการใหม่จาก WWS ที่ร่วมมือกับซีแจ้งอุ่นใจ
AIS CIB
ตัดสายโจร ให้เรากดดอกจัน1185ทับเพื่อแจ้งปัญหารับสายจากมิจฉาชีพ ว่าเราคาดว่านี่คือเบอร์ของมิตรนะชาร์ป1414 plus F P P P
ประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
เสียงพูดเปิดอยู่
โอเคเราก็
เล่นปุ่ม เสร็จสิ้นปุ่ม
เสร็จสิ้นไปเพราะเราไม่แชร์เพราะตรงเนี้ย
เล่นเหลือเวลา10วินาทีไทม์ไลน์สื่อ3แถบเครื่องมือ แชร์ปุ่ม
เราสามารถแชร์แชร์ไปไหนได้เดี๋ยว1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
ปิดปุ่ม เสียงบันทึกทอได้ปิดปุ่ม
เนี่ย
เสียงบันทึกทอแอร์ราฟปุ่ม
สามารถส่ง AirDrop
ข้อความปุ่ม
ข้อความ
เมลปุ่ม
เมล
ไลน์ปุ่ม
ไลน์
โน้ตปุ่ม
โน้ต
บันทึกปุ่ม
บันทึก
Freeform ปุ่ม
ฟรีโอ้เยอะแยะไปหมดเลย
Messenger ปุ่ม
Messenger
I love speech ปุ่ม ChatGPT ปุ่ม
เอาส่งไป Chat GPT ได้ด้วยเหรอ
ไรปุ่ม
ได้อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็สามารถแชร์ไฟล์นี้ซึ่งเป็นนามสกุลที่เป็นไฟล์ audio นะครับแต่ว่า ในบางตัวอาจจะเปิดได้บางตัวก็อาจจะเปิดไม่ได้แต่ว่าลองแล้วใน LINE เปิดได้แน่แล้วก็ไปเปิดบนคอมก็อาจจะใช้ Format Factory ช่วยแปลงแต่ถ้าท่านมีบางโปรแกรมที่เปิดได้ก็เปิดได้นะครับ นามสกุลนี้แต่เมื่อกี้ เรายัง นี่คือวิธีการที่2แต่ว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนเสียงล่ะเราอยากที่จะใช้ในส่วนของนาริสาล่ะเพิ่มความเร็วล่ะเพิ่มความดังล่ะทำยังไงครับเดี๋ยวขออนุญาตยกเลิกออกมาก่อน 2 นิ้วถูลงขึ้น
ได้ใช้แล้วดอกจัน 1100ได้ใช้แล้วดอกเสร็จสิ้นปุ่ม
ถู2นิ้วถูขึ้นลงขึ้นยกเลิกไปนะครับแล้วก็ปัดขวามาที่เสร็จสิ้นแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งไปปั๊บ
เสร็จสิ้นสั่งทำงานคำสั่งลัดเสร็จคำสั่งสร้างคำสั่งลัดปุ่ม
โอเคเราจะกลับมาที่แท็บคำสั่งลัดเหมือนเดิมแล้วเราปัดขวามา
คำสั่งลัดทั้งหมดค้นหาต้นตามคำบอกเปลี่ยนข้อความเป็นเสียง2การทำงานปุ่ม
เราจะมาอยู่ที่คำสั่งลัดที่ชื่อว่า
ไม่มีการทำงาน ต้นตามเปลี่ยนข้อความเป็นเสียง2การทำงานปุ่ม
เปลี่ยนข้อความเป็นเสียงเหมือนเดิมหลังจากนั้นให้1นิ้วปัดขึ้น
ไม่มีการทำงาน ลากรายการ
ลากรายการปัดขึ้น
แก้ไขคำสั่งลัด
นี่ครับให้เราแก้ไขมาอยู่ที่เมนูที่ชื่อว่า
ลากรายการแก้ไขคำสั่งลัด
แก้ไขคำสั่งลัดครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปเลยครับผม
คำสั่งลัดปุ่ม
เมื่อเราเข้ามาที่แก้ไขคำสั่งลัดเปลี่ยนข้อความเป็นเสียงนะครับให้ปัดขวามา
เปลี่ยนข้อความเป็นเสียงเมนูการทำงานปุ่มเสร็จสิ้นปุ่ม
นี่ครับขวามาครับ ขวามาครับ
ข้อมูลเข้ารับข้อมูลเข้าข้อความจากการทำงานด่วน
นี่ครับปัดขวามา
ปัดขึ้นถ้าไม่มีข้อมูลเข้า
ขวามา
ขอข้อความ
ขวามา
สร้างเสียงพูดจากข้อความสามารถลากได้แสดงเมนูตัวเลือกปุ่มสร้างเสียงพูดจากข้อมูลเข้าของคำสั่งลัดเอาการทำงานออกจากคำดูแบบรวดเร็วแสดงเสียงพูดในควิกลุกเอาการทำงานออกจากคำค้นหาการทำงานแถบเครื่องมือเลิกทำทำกลับมาใหม่ไม่ให้เลือกปุ่ม
นี่สร้างเสียงพูดจากข้อความปัดขวามา อ๋อ เดี๋ยวนะครับ เอาจริงๆนะครับเพื่อนๆ ผมยังนึกอยู่เดี๋ยวตอนเนี้ย เราจะต้องไปตรงไหนเพื่อที่จะเปลี่ยนเสียงได้มันน่าจะเป็นมาคาดเดาไปด้วยกันนะเพราะว่าต้องบอกว่านี่ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน
ปุ่มเปลี่ยนข้อความเป็นเสียงเสร็จสิ้นปุ่ม
เราอยู่ข้างบนเปลี่ยนข้อความเป็นเสียงเสร็จสิ้นปัดขวามา
ปิดคำสั่งลัด ข้อมูลเข้ารับถ้าไม่มีข้อมูลเข้าขอสร้างเสียงพูดจากข้อความสามารถลากได้แสดงเมนูตัวเลือกข้อมูลเข้าสร้างเสียงพูดจากข้อความสามารถลากได้แสดงเมนูตัวเลือกปุ่มปุ่มหน้าต่างข้อมูลเข้าสร้างเสียงพูดจากข้อความสามารถลากได้แสดงเมนูตัวเลือกปุ่มข้อมูลเข้าขอข้อความ
นี่ เรามาที่ สร้างเสียงพูดจากข้อความ เนี่ย ปัดขวามาเจอ ข้อมูลเข้าแล้วปัดขวาทีนึง
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานสร้างเสียงพูดจากข้อความสามารถ
สร้างเสียงพูดจากข้อความ
สร้างเสียงพูดจากข้อความสาม
พอเจอแล้วเดี๋ยวผมจะลอง1นิ้วปัดขึ้น
ย้ายขึ้น
ย้ายขึ้น1นิ้วปัดขึ้น
ย้ายลง
ย้ายลง1นิ้วปัดขึ้น
สั่งทำงานค่าเริ่มต้น
สั่งทำงานปัดขึ้น
ย้ายขึ้น
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ละเนี่ยเราเดาผิดไม่ใช่ตรงนี้เหรอปัดขวาครับ
สร้างเสียงพูดจากข้อมูลเข้าของคำสั่งลัดปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบแสดงเพิ่มเติม
ปัดขึ้น นี่เราไปผิดที่ครับ มันมี2บรรทัดครับเพื่อนๆเนี่ยผมเองก็ต้องลองผิดลองถูกเหมือนกันเอาใหม่ครับไปที่ด้านบนสุด
ปุ่ม
ปัดขวามา
เปลี่ยนข้อความเป็นเสียงเมนูการทำงานปุ่มเสร็จสิ้นปุ่ม
ขวามา ขวามา
ข้อมูลเข้ารับข้อมูลเข้าข้อความจากการทำงานด่วน
ขวามา
ถ้าไม่มีข้อมูลเข้า
ขวามา
ขอข้อความ
ขอข้อความเนี่ยครับปัดขวามา
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดสร้างเสียงพูดจากข้อความสามารถลากได้แสดงเมนูตัวเลือกปุ่มปุ่มหน้าต่าง
สร้างเสียงพูดจากข้อความอันแรกเนี่ย
แต่สองครั้งเพื่อสั่งทำงานตัวเลือกปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเองจากนั้นแต่สองครั้งเพื่อสั่งทำ
ยังไม่ใช่เนาะยังไม่ใช่เนาะปัดขวาอีกทีคือข้อความเดียวกันแต่อยู่อันที่สองข้อความเดียวกันเลย
สร้างเสียงพูดจากข้อมูลเข้าของคำสั่งลัด
เนี่ยครับ
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำ
สร้างเสียงพูดจากข้อความเนี่ยอันที่สองเนี่ยให้พอเจอตรงนี้แล้ว1นิ้วปัดขึ้น
แสดงเพิ่มเติม
แสดงเพิ่มเติมครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป คราวนี้1นิ้วปัดขวามา
เอาการทำงานออกจากคำสั่งลัดความเร็ว
ขวามา นี่ครับปรับความเร็วได้แล้วปัดขวามา
50% สามารถปรับได้
เอาเพิ่มความเร็วนิดนึง
ใช้1 นิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
1 นิ้วปัดขึ้นเพิ่มความเร็วไม่เพิ่มดีกว่าเพราะเราใช้ Siri 2เนาะ คือ Siri 1กับ Siri 2เกิดจากอะไรเกิดจากคุณใช้เสียง Siri ไหนนะครับจะโชว์ Siri แต่ว่านาริสาเนี่ยจะโชว์แน่นอนแต่คุณต้องไปดาวน์โหลดเสียงก่อนเอาความเร็วปรับเพิ่มได้ไหมลองปรับเพิ่ม1นิ้วปัดขึ้น
60%
1นิ้วปัดขึ้น
70%
ยิ่ง ยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะยิ่งพูดเร็วแต่ผมจะใช้ Siri 2เสียงผู้หญิงดังนั้นมัน 60% ก็เร็วแล้วปัดลงดีกว่า
60%
ดังนั้นความเร็วเลือกได้ตามความต้องการนะครับคราวนี้1นิ้วปัดขวามาต่อ
ระดับเสียง
ระดับเสียงครับปัดขวามา
1สามารถปรับได้
1เนี่ย
ใช้ 1นิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
คือระดับเสียงปกติครับสูงสุดคือ2ก็คือ1น่าจะ 100% น่ะแล้ว2คือสูงสุดที่ 200% เดี๋ยวเราลอง1นิ้วปัดขึ้น
1.15
นะ
1.3 1.45 1.6
เราลองสัก 1.6 แบบเนี้ยเอาเป็นสัก 1.6 นะครับ ยิ่งผมแนะนำว่าอย่าต่ำกว่า1เลยเอาเป็น 1.15 1.3 ลองแบบดูลองดูแล้วถ้ารู้สึกมันยังไม่โอเคก็เข้ามาตั้งใหม่นะครับปัดขวามา
ภาษา
ภาษาปัดขวามา
ไทยไทยปุ่ม
ใครยังไม่เป็นไทยกดเลือกเป็นไทยหรือคุณอยากใช้ภาษาอังกฤษก็เลือกเป็นอังกฤษนะปัดขวามา
เสียงพูด
นี่ครับเสียงพูดปัดขวามา
กันยาปุ่ม
กันยาครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนกันครับ1นิ้วแตะ2ครั้ง
Siri
แล้วก็เนี่ย
Siri เสียงสองปุ่ม
ก็จะมี Siri เสียง 2อื่นๆ
อื่นๆ เลือกอยู่กันยาปุ่มกันยาคุณภาพสูงปุ่ม
กันยาอ๋อเราใช้กันยาคุณภาพปกติด้วยยังไม่คุณภาพสูงเลย
นาริสาปุ่ม
เนี
ถามทุกครั้งปุ่ม่
ยก็จะมีนาริสาให้เลือกด้วยอยู่ที่ว่าคุณไปโหลดนาริสาคุณภาพสูงไหมก็จะมีตัวเลือกให้เลือกด้วย
นาริสาปุ่ม
ผมก็จะปัดซ้ายย้อนกลับมาที่
กันยาเลือกอยู่กันอื่นๆ Siri เสียงสองปุ่ม
Siri เสียง2นะครับถ้าคุณใช้ Siri เสียง1อย่าลืมไปเปลี่ยน Siri จริงๆให้เป็นเสียง1ในนี้ถึงจะเห็น Siri เสียง1นะครับSiri เสียง2ก็จะใช้เสียงเดียวกันกับที่เราคุยกับ Siri
Siri Siri เสียงสองปุ่ม
1 นิ้วแตะ2ครั้งที่ Siri เสียง2ปุ๊บ
ข้อมูลเข้าขอข้อความ
พอเสร็จแล้วปัดซ้ายมาที่ปุ่ม
ถ้าไม่มีก็รับข้อมูลเสร็จสิ้นปุ่ม
เสร็จสิ้นครับ1 นิ้วแตะ2 ครั้ง
ปิดคำสั่งลัด
คราวนี้อย่างที่บอกครับเราจะใช้แบบไหนดี
คำสั่งลัดปุ่ม
ใช้แบบวางข้อมูลหรือใช้แบบ Siri เรียกไปเลยเดี๋ยวเราลองปิดทั้งหมดก่อนนะ
ตั้งวันที่3การทำงานแถบสลับคำสั่งลัดทำงานอยู่กำลัง
ปิดคำสั่งลัดก่อน แล้วสมมุติตอนนี้เราตั้งทุกอย่างเสร็จแล้วปุ๊บ
14 นาฬิกา14 นาฬิกา 22 นาที
ปลดล็อก iPhone ขึ้นมาเอาแบบไหนดีเอา2 วิธีเลยก็ได้วิธีแรกใช้
ข้อความ
Siri ก็เรียก Siri แล้วพูดว่าเปลี่ยนข้อความเป็นเสียงลองใหม่นะครับแต่พอเราพูดเสร็จปุ๊บ เขาจะมีบอกว่าให้เราพูดเลยเราก็ใช้เสียงเราพูดแต่ว่าเขาไม่ได้เอาเสียงเรานะแต่เขาจะเอาข้อความจากที่เราพูดเนี่ยไปให้ Siri เสียง2ที่เราตั้งไว้ความเร็ว 60% ความดัง 1.6 ให้กลายเป็นไฟล์เสียง .caf นะครับผม โอเคลองดูนะ กดปุ่มด้านข้างหรือกดปุ่มโฮมค้างไว้เรียก Siri ปุ๊บ เปลี่ยนข้อความเป็นเสียง
ข้อความอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้อความอะไรแต่ดวงใจมีให้น้อง Siri อย่างมากมายรับรักพี่เถอะนะจ๊ะพี่คิดถึงเจ้าเสียเหลือเกินนอนก็ไม่หลับกินก็ไม่ได้ฝันก็ไม่ตื่นตื่นก็คิดถึงมันคิดถึงจริงๆนะ เรียบร้อยแล้วครับ อ้าวโอ้คิดนานเลยอะรอบนี้คิดนานเลย ได้มาเรียบร้อยแล้ว
ป้องปุ่ม แต่สองครั้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้อความอะไรแต่ดวงใจมีให้น้อง Siri อย่างมากมายรับพี่เถอะนะจ๊ะพี่เมนูการทำเสร็จสิ้นปุ่มเล่นปุ่ม
นี่ครับเราก็ปัดขวามา เล่นครับเดี๋ยวผมขออนุญาต1นิ้วแตะ2ครั้งไปเลยแล้วกันนะ
เล่น
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้อความอะไรแต่ดวงใจมีให้น้อง
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้อความ
Siri อย่างมากมาย รับรักพี่เถอะนะจ๊ะที่คิดถึงเจ้าเสียเหลือเกินนอน ก็ไม่หลับกินก็ไม่ได้ฝัน ก็ไม่ตื่นตื่นก็คิดถึง มันคิดถึงจริงๆนะ
ผมว่ามันยังมีเรื่องของการเว้นวรรคอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยเราก็สามารถปัดขวามาที่
เสร็จสิ้นปุ่มเล่นปุ่มไทม์ไลน์สื่อแถบเครื่องมือเล่นปุ่มแชร์ปุ่ม
แชร์นะครับแล้วก็แชร์ไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นให้เพื่อนลองฟังด้วยก็ได้ กับ2เหมือนกันครับถ้าเราโฮมออกมาก่อน ไปที่เปิดคำสั่งลัด
ข้อความ
ถ้าเราอยากจะ
คำสั่ง
มีข้อความ3นิ้วเคาะ4ครั้งก๊อปข้อความมาจาก LINE จาก Messenger จากเว็บอะไรต่างๆแล้วเราก็เข้ามาที่แอปคำสั่งลัดนะครับบอก Siri เปิดคำสั่งลัดปุ๊บปัดขวามาที่
แกลเลอรี่แกลเลอรี่แกลเลอรี่แท็บ3จากรายการแท็บแกลเลอรี่แกลเลอรี่แท็บสับคำสั่งลัดปุ่มย่อเลือกปุ่มสร้างคำสั่งค้นหาป้อนตามคำบอกเปลี่ยนข้อความเป็นเสียง2การทำงานปุ่ม
ด้านบนสิด้านบนสิ เราก็ปัดมาที่เปลี่ยนข้อความเป็นเสียงครับแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งสั่งเริ่มการทำงานเลยครับปุ๊บ
ไม่มีการทำงาน กำลังสั่งทำงานคำสั่งลัด
เขาก็จะเริ่มการทำงาน
ข้อความอะไร
ข้อความอะไรให้1นิ้วปัดขวามา
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขข้อความตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
เนี่ยครับ แล้วก็คีย์บอร์ดขึ้นมาแล้วผมจะวางเลยครับผมหมุนโรเตอร์
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบ คำที่สะกดผิดปัดซ้ายแก้ไข
แก้ไขปุ๊บ1นิ้วปัดลง
สแกนข้อความ
วาง
วาง
ลงจนเจอวางแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง น่าจะวางไปไหมมีไหม
ยกเลิกช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขข้อความตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
อ้าว ปัญหาคื
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
อเมื่อกี้เราก๊อปไว้ Siri ไม่ก๊อปให้อ่ะอ้าวทำไงดีอะครับเพื่อนๆเดี๋ยวป้อนตามคำบอกเองก็ได้
ไรเทิร์นป้อนตามไรป้อนตามคำบอก
แม่
แต่สองครั้งเพื่อเริ่มการป้อนตามคำบอกใช้2นิ้วแต่สองครั้ง
หน้าแตกเลยนะครับขี้เกียจไปหาใหม่ด้วยเอาเป็นว่าไม่ได้หาใหม่นะ ก็ใช้ป้อนคำบอกลงในช่องนี้ก็ได้จริงๆมันควรจะวางนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเพื่อความรวดเร็วไม่ไปหาใหม่เดี๋ยวไปเจอข้อความของใครแล้วมีเรื่องของความเป็นส่วนตัวเนาะ เราก็ จะพิมพ์ลงในนี้เธอคิดถึงมากมายอยากพิมพ์ใช่ไหมรู้ไหมเป็นใครหมอคอมนั่นไงพูดมากเหลือเกิน ใช่แล้วใช่แล้วเพราะพูดมากถึงทำสื่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันไงล่ะคะ
แทรกจะพิมพ์ลงในเนี่ยเธอคิดถึงมากมายอยากพิมพ์ใช่ไหมรู้ไหมเป็นใครหมอคอมนั่นไงพูดมากเหลือเกินใช่
โอเคประมาณนี้แล้วปัดขวามา
ยกเลิกเสร็จสิ้นปุ่ม
จริงๆมันวางเอาข้อความมาวางดีกว่าผม มันข้อความมันหายไปนะแล้วก็ปัดขวามาที่ปุ่มเสร็จสิ้นแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเสร็จสิ้นแล้วก็รอเขาประมวลออกมาเป็นไฟล์
เสร็จสิ้น จะพิมพ์ลงในเนี่ยเธอคิดถึงมากมายอยากพิมพ์ใช่
เสร็จแล้วปัดขวามาที่
เสร็จสิ้นปุ่มเล่นปุ่ม
เล่นครับเดี๋ยวขออนุญาต 3นิ้วแตะ2ครั้งเสียงพูดปิดแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเล่นให้ฟังปุ๊บ
เสียงพูดปิด
จะพิมพ์ลงในเนี่ยเธอคิดถึงมากมาย อยากพิมพ์ใช่ไหมรู้ไหมเป็นใครหมอคอมนั่นไงพูดมากเหลือเกินใช่แล้วใช่แล้วเพราะพูดมากถึงทำสื่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันไงล่ะคะ
ประมาณนี้ได้เนาะแล้วเราก็ ปุ๊บ
เสียงพูดเปิดอยู่
เราก็ปัดไปที่
เปิดในไอเปิดในไอเล่นปุ่มแชร์ปุ่ม
แชร์ครับแชร์แล้วก็ส่งไป ใน LINE ใน Messenger แล้วก็ สมมุติว่าเอาส่งเลยไหมส่งจริงๆแล้วกัน
ปิดปุ่มเสียงบันทึก AirDrop จะปิดปุ่มเสียงบันทึก AirDrop ข้อความเมลปุ่มไลน์ปุ่ม
ส่งไลน์หาใครดีถ้าเห็นเจอใครขออภัยเนาะ
นาวิไอคอน close ปุ่มอาจเป็นไปได้นาวิไอแชร์กับรอบรู้ไอพูดคุยเรื่องไอทีฟรีสมาชิกสมาคมคนยังรักและวงสมาไอทีฟรีสไตล์ ปุ่ม
IT Freestyle นะขออภัยนะครับ
เลือกอยู่ไอทีฟรีสไตล์ปุ่ม
ส่งไปที่ IT Freestyle แล้วกัน
นาวิไอคอน close นาวิไอคอนเลือกหนึ่งรอบรู้ไอที่สาระนาวิไอคอน close ปุ่ม
ถ้าเจอห้องไหนขออภัยด้วยนะครับ
แชร์นาวิไอคอนแชร์ปุ่ม
แชร์นะครับเรื่องการแชร์นี่คงอาจจะไม่ได้บอกนะเพราะแต่ละแอปแชร์ไม่เหมือนกันเนาะก็ใกล้เคียงกันแชร์ปึ้ง
แชร์ปุ่ม
เดี๋ยวใน IT Freestyle ก็
จะพิมพ์ลงในเนี่ยเธอคิดถึงมากมายอยากพิมพ์
โฮมออกมาเลยแล้วก็
สั่งทำงานคำสั่งลัดเสร็จคำสั่งลัด
เดี๋ยว
โฮมข้อความ Facebook ไลน์รายการใหม่106
LINE LINE ปุ๊บ เดี๋ยว
ปุ่มปุ่ม
หาก่อนนะครับ
แชร์ปุ่ม ไอทีฟรีสไตล์เข้าร่วมสับวันนี้
นี่ มาแล้วนะครับแล้วไปหา
วิดีโอ YouTube ได้ใช้แล้วดอกจัน1108ไฟล์แนบจะพิมพ์ลงในเนี่ยเธอคิดถึงมากอ่านแล้ว 2 14 26
นี่ครับ แล้ว2เนี่ยครับ
ไฟล์แนบจะพิมพ์ลงในเนี่ยเธอคิดถึงมากมายอยากพิมพ์ใช่ไหมรู้ไหมเป็นใครหมอคอมนั่นไงพูดมากเหลือสระเอคัฟปุ่ม
นี่ครับเป็น
เปิดไฟล์
.caf เนี่ยเขาบอกให้เปิดไฟล์นะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเปิดไฟล์แล้วปัดขวามา
จะพิมพ์ลงในเนี่ยเธอเสร็จสิ้นปุ่มเล่นปุ่ม
เล่นแต่ไม่รู้บน Android เล่นได้เปล่าเนาะ ใครใช้ Android บอกผมหน่อยแล้วกันครับว่า Android เล่นได้ไหมไฟล์นี้นะครับผมก็กด1นิ้วแตะ2ครั้ง
พิมพ์ลงในเนี่ยเธอคิดถึงมากมายอยากพิมพ์ใช่ไหมรู้ไหมเป็นใครหมอคอมนั่นไงพูดมากเหลือเกินใช่แล้วใช่แล้วเพราะพูดมากถึงทำสื่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันไงล่ะคะ
ไลน์จะพิมพ์ลงในเนี่ยเธอคิด
อันนี้คือเปิดใน LINE นะบน iPhone เหมือนกันเองนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับผมลองส่งผ่าน Google Drive ผ่าน Dropbox ไปยังคอมพิวเตอร์แล้วก็Windows Media Player เปิดไม่ดัง Winamp เปิดไม่ดังแต่เปิดด้วย Donpod Player ดัง เปิดด้วย iTunes ก็น่าจะดังนะแต่ว่า ลองใช้ Format Factory แปลงเป็นไฟล์ MP3 ได้ก็สามารถไปใช้ต่อได้ทั้งหมดแล้วแหละคราวนี้อยู่ที่ว่าคุณจะนำไปประยุกต์ใช้อะไรกับการแปลงข้อความเป็นเสียงแบบนี้ด้วย iPhone ได้ไหมเนาะ ก็เขามีให้ใช้ผมก็เลย
แถบสลับคำสั่งกำลังปิดคำสั่งลัดกำลังปิดไลน์โฮมไลน์รายการใหม่
หมดแล้ว นำความรู้มาฝากกันนะครับ เรื่องของ อีกคำสั่งลัดหนึ่งที่ เจอมาลองเล่นมาแล้วก็ มันทำได้แล้วทำได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่รู้แต่เมื่อผมรู้ เพื่อนๆที่ยังไม่รู้เหมือนกันก็จะได้รู้ด้วยแต่เพื่อนๆที่รู้แล้วน่าจะกดปิดคลิปนี้ไปแล้วเนาะ โอเคครับวันนี้บริการหมอคอม1414 Plus ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว มีความรู้ดีๆจะนำมาฝากกันครับ คำสั่งลัดเปลี่ยนข้อความเป็นเสียง กับบริการหมอคอม1414สวัสดี ครับผม